Deep in the shadows, I know
ก็สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มีแดดนะคะ วันอาทิตย์เป็นวันแรงงานแห่งชาติของของทุกประเทศแล้วมั้งค่ะ ว่าแต่มื้อนี้พอดีมีแดดแต่ว่าหนาว สาวโคราชต้องใส่เสื้อสองสองชั้นค่ะ ใส่อุ่นข้างใน เพื่อเพราะสาวโคราชเป็นคนขี้หนาว ก็เลยต้องเตรียมพร้อมค่ะ นี่ค่ะคือเสื้อต้องใส่เสื้อซ้อนสองตัว เราก็จะออกเดินทางก็ไปโซนบ่ไกลค่ะ ไปโซนห่างจากออสโลประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละค่ะ ก็จะขี่ไปบ่อย แต่ว่าสาวจะเปลี่ยนเส้นทางบ่อยๆ อันนี้ก็นี่ก็คือไปรวมทีมมื้อนี้มอเตอร์ไซค์ยอมรับว่าหลายอีหลีค่ะ หลายมากๆเลยไปรวมที่ไอ้มิสเอ่อ område Mossa อ่า område business zone นะคะ สาวโคราชก็ไปบ่อย แต่มื้อนี้ตั้งแต่ขี่ออกจากไอ้นี่ไปไปถึงหม้องสนามบิน เครื่องบินบินพ้อห้าหกคัน ถามสามีลุงอ้วนว่าบ่แม่นรัสเซียบุกมาประเทศนอร์เวย์บ่ เลาหัวเราะสิตายค่ะ เนี่ยค่ะ สาวโคราชก็รวมทีมกันอยู่หม้องนี้ก่อนเริ่มต้นก็สตาร์ทกัน มื้อนี้มอเตอร์ไซค์หลายอีหลีค่ะ เพราะว่าวันแรงงาน วันแรงงานแล้วก็หยุด นี่ก็เริ่มขี่ออกกันแล้วค่ะ ขี่ออกไปก็อ้อมอ้อมไป ขี่อ้อมไปโซนนี่สาวโคราชรู้สึกว่าสาวโคราชขี่มาหลายเที่ยแล้วก็ถ่ายก็มันไปหลายหม้องเนาะสาวโคราชก็ลืมทาง ก็รู้สึกว่าถ่ายวิดีโอแต่ว่าบ่รู้เส้นทางใดแหน่เพราะเส้นทางมันคล้ายๆกัน ก็ område นี่ก็ område งามค่ะ งามแล้วก็ตลอดเส้นทางก็จะมีคนเฒ่าคนแก่เด็กน้อยย่างนั่งปูสาดปูหยังอยู่หน้าบ้านก็มาโบกไม้โบกมือกันตลอดเส้นทางล่ะค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะจะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็โซนช่วงคนทงคนเฒ่าเด็กน้อยสาวโคราชก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะค่ะ เพราะบางบางช่วงบางตอนก็ถ่ายได้บางช่วงบางตอนสาวโคราชบ่ได้ถ่ายตลอดเวลาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะก็ขับไปโซนไอ้แฟริงเฟียริงเป็น område ของไอ้ใกล้เข้าไปในอ่าอ่าคลีเยสาวโคราชก็อีพากย์ภาษานอตก็สำเนียงบ่ไปก็เลยพากย์เป็นภาษาลาวนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าอีเว้าภาษานอตอีตกอีมีพวกบูลลี่บูเลอร์เอกสาวโคราชเลยบ่ค่อยเว้าส่วนมากจะเว้ากับผัวก็เนี่ยค่ะจะเข้าเมืองรถติดยาวเลยค่ะ ติดยาว เข้ามานี่ก็ได้ยินเสียงหนังสามีเปิดดังเลยค่ะ แทรกมาแหน่ เนี่ยค่ะเขาจะนั่งเข้าไปในเมืองก็อีเป็นพวกโซนเขาพักมีปิ้งย่างปิ้งย่างให้ในโซนนี้แหละค่ะเอ่อสามีกับสาวโคราชก็อ้ายบอกว่าบ่ต้องจอดดอกมันหลายโพดข้อยบ่อยากกินซั้นดอก ขับไปโลดเจ้าซั้นดอก บ่ต้องจอดดอกซั้นดอกเขานั่งกิน ปิ้งย่างกันนี่เข้าไปในเมืองเคลียยานก็เป็นพวก เขาจัดวันแรงงานเดินพาเหรดกันค่ะแล้วก็มีงานมีงานในในเมืองเนี่ย มีงานมีดนตรีอยู่ข้างใน ก็เดินพาเหรดกันเนี่ยค่ะ ก็ เอ่อส่วนมากสาวโคราชกับสามีที่ ไปกับเนี่ยพ่อใหญ่เห็นหมวกแดงๆเนี่ยค่ะอีไปนำกันตลอดไปไสมาไสอีขี่ไปนำกันตลอดไปกางตงกางเต็นท์กางภูเขาแล้วก็ไปนำพ่อใหญ่เนี่ย มื้อนี้นางถูกลอตเตอรี่ได้สองหมื่นกว่าโครนเกือบสามหมื่นโครนค่ะมื้อนี้ นางโชคดีมื้อนี้ เลยว่าจะให้สาวโคราชพันหนึ่งเสียงว่า ฉันจะเลี้ยงเธอว่าซั่น เนี่ยค่ะเข้าไปในเมือง มีงานค่ะคนหลายอีหลีมื้อนี้ยอมรับว่าคนหลายในเมืองเคลียยานเนี่ยแหละค่ะ เขาจัดงานแล้วก็มีแต่พวกชมรมชอปเปอร์มื้อนี้ พวกรถใหญ่รถชอปเปอร์แล่นหลายเนี่ยสาวโคราชแวะกินแฮมเบอร์เกอร์กันอยู่ไอ้ เยอวิท ก็ มื้อนี้สาวโคราชก็ได้ฝากเอาเก็บ ถ่ายรูป ถ่ายรูปมาฝากนิดหน่อยค่ะ
ก็เป็นอันว่ากลับมาจากไอ้ ขับมอเตอร์ไซค์ก็ล่อนมอไซค์ก็ไปบ่ไกลค่ะก็ประมาณออกจาก เรดิสตอมมองสาวโคราชอยู่ ชั่วโมงกว่าก็ มื้อนี้เป็นวันหยุดของวันแรงงานของประเทศนอร์เวย์แล้วค่ะ ตลอดเส้นทางก็จะมีคนเฒ่าคนแก่ใน område เอ่อ แค่แล่นผ่านเขาจะเอา นั่ง แล้วก็ยกมือบ๊ายบายให้ตลอดเส้นทางค่ะแต่สาวโคราชก็ถ่ายเฉพาะ นิดหน่อยเอามาฝากมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이.